เราก็ปิดการขายนะครับ2คันรวดเลยนะครับ เจ้า Civic Dimension ตัวท็อปนะครับ ก็ปิดไป1คันนะครับ แล้วส่วนอีก1คัน Camry นะครับ ปี 2001 นะครับ ท้ายย้อย ที่บอกว่า 30,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ปิดไปเรียบร้อยครับ2คันที่เรานะครับ ซื้อจริงขายจริง ถูกและดีมีที่เราแน่นอนนะครับ ที่บ้านรถสวย ติดต่อเราได้ที่เบอร์ 0925850111 นะครับ ส่วนอีกหนึ่งเบอร์ 0925858111 นะครับ อยากซื้ออยากขายทักหาเราได้นะครับ ยังมี Dimension เหลืออีก1คันนะครับ ตัวท็อป มี เทน่านะครับ มีเบนซ์วาง 2J นะครับ สนใจทักมาได้นะครับ ขอบคุณนะครับ